สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่จุดชมวิวผาช่อนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาทำธุระที่ภาคเหนือนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ก็มีโอกาสก็เลยแวะมาที่ จุดชมวิวผาช่อนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดบอกว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็ บอกเส้นทางคร่าวๆนะครับ สำหรับจุดนี้ ก็มีป้ายบอกเรานะครับ แล้วก็มีป้าย แนะนำต่างๆนะครับ ไหนๆผมก็มาทำธุระที่ภาคเหนือแล้วนะครับ ก็ถือโอกาส เก็บภาพเก็บบรรยากาศ ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่ผมพอจะเก็บ มาฝากเพื่อนๆได้ก็จะเก็บมาฝากกันนะครับ ถ้ามีเวลาหรือว่าจุดไหนมันใกล้นะครับ จุดไหนใกล้จุดไหน พอที่ผมจะแวะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมได้ ผมก็จะแวะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ทางลงเตรียมจะ ไปดูจุด ที่เป็นจุดไฮไลท์ของเขาช่อแล้วนะครับ ผมก็มาจอดรถที่ลานหนึ่งนะครับ จุดนี้ แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกถ้าไม่อยากเดินขึ้นบันไดจุดนี้ ไม่อยากเดินขึ้นบันไดเดินลงบันไดจุดนี้ก็ สามารถไปจอดที่ลานสามได้นะครับ ลานสาม จุดนั้นก็จะตอนขากลับก็ไม่ต้องเดินขึ้นมาเอารถในจุดนี้นะครับ แล้วก็ตอน ขาไปก็ไม่ได้เดินลงบันไดจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับ ลาน ที่สามนะครับ เจ้าหน้าที่ก็แนะนำนะครับให้ ไปจอดลานสามนะครับ ถ้าไม่อยากเดินไกลนะครับ แต่ ผมมาคนเดียวครับ ไม่ยากครับ จอดไหนก็ได้ครับ
Est-ce que t'aimes un biscuit avec du chocolat, avec de la crème?
J'aime la crème.
Non, non plus.
Tu vois alors?
Moi, j'aime pas les biscuits puis pas le chocolat.
Est-ce que t'aimes?
Attends, on va laisser passer. Attends, on fait la pause. On laisse passer. Voilà, on peut continuer.
Pourquoi on a fait la petite pause?
On la laisse passer le monsieur parce qu'il marche plus vite que nous.
Je marche plus vite. Mais t'inquiète pas, moi je vais
บรรยากาศก็ร่มรื่นดีเลยทีเดียวนะครับ ต้นไม้เขียวขจีเลยครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ
Pas vite.
ทางเดินก็ทำไว้ดีเลยครับ เดินง่ายอยู่ครับ ธรรมชาติก็สวยงามดีครับจุดนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ มหัศจรรย์ธรณีแบ่งสันฐานผาช่อวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับที่ผมมา ก็นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะครับ มาวันปกตินะครับ ไม่ใช่วันหยุดสถานีที่สี่นะครับ ทรายแบ่งบริเวณผา ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นะครับ ระหว่างทางก็จะมีป้ายบอกอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ลำบากครับ ไม่ลำบาก ทางเดินก็ดีเลยครับ เขาทำไว้ดีแล้วนะครับ สถานที่มหัศจรรย์กำแพงทรายแปงเหรอครับแป้ง กำแพงทรายแป้งนะครับ ตกภาษาไทยแล้วครับ สถานีที่หกกระแสน้ำปรากฏการณ์แห่งธรรมชาติ นี่นะครับ ผมก็มาแบบไม่ได้หาข้อมูลนะครับ พอดีมาทำธุระที่ทางภาคเหนืออย่างผมว่านะครับ ก็ แวะไหนได้ผมก็จะแวะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แล้วก็ จุดไหนบางจุดผมก็ถ้ามีเวลาผมก็จะ ถ้าผมผ่านหรือว่าผมอยู่ใกล้นะครับ ผมก็จะ ไปถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะ ได้แวะที่ไหนมั่งนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็มาทำธุระครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ผมก็จะไปที่ จังหวัดพะเยาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่อยู่ครับ พรุ่งนี้ก็จะ ไป ที่จังหวัดพะเยา ก็จะมีซุ้มให้เรานั่งพักนะครับ นี่ถ้าใครเหนื่อย ทำไว้ดีเลยครับ สำหรับ ผาช่อนะครับ จุดนี้ขึ้นบันไดครับ ก็ทำบันไดไว้ได้สวยเลยครับ บันไดก็ทำเป็นไม้ ทำเป็นลายไม้ครับ ใช้ปูน ทำเป็นลายไม้ สวยเลย ผมก็จะถ่ายทำบรรยากาศ ให้เพื่อนๆได้ชมให้ได้มากที่สุดนะครับ เจอจุดนี้เข้าไปก็หอบเหมือนกันครับ ขนาดเดินเขาบ่อยๆนะครับ <laughs> เจอเนินนี้ขึ้นไป จุดนี้ก็หอบเหมือนกันครับ โอ้ นี่ครับถึงแล้ว อ๋อ หอบตอนเดินขึ้นทางชันนี่แหละครับ นี่นะครับ ดูจากมุมสูง เดี๋ยวลองเดินลงไปดูมุมมุมด้านล่างครับ นี่เป็นสถานีที่แปดครับ เสาโรมัน สวยงามมากครับ เป็นการ เป็นการสร้างสรรค์จากธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพไปด้วยนะครับ ไม่รู้กล้องผมจะ เก็บภาพได้ครบไหมนะครับ โอ้นู่นครับ เมื่อกี้ผมก็เดินมาจากทางนี้นะครับนี่ มองจากมุมนี้โอ้ อลังการ อลังการมากครับ นี่นะครับจุดเดิมที่ ผมเดินมานะครับ ทางออก
ลงไปทางนี้ได้เลยเหรอคะ
โอ้ก็จะไปลงที่เดิมเหรอคะหนึ่ง สองสาม
เดี๋ยว ไป
ทางออกก็จะประมาณนี้ครับ เป็นผาหิน ไม่รู้จะเรียกหินหรือดินดีครับ <laughs> หินก้อนเล็กๆนะครับ แล้วก็ จะฝังอยู่ในดินอย่างเงี้ยครับ จะไม่เหมือนฝั่งเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศทางออก ห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะครับ เขาก็จะมีเตือนไว้ ประมาณนี้ครับ ก็สวยอยู่นะครับ เป็น ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เรานะครับ เป็นเหมือนร่องน้ำกัดเซาะ ภูเขานะครับ ช่วงที่เป็นดินเป็นหิน ผมก็มาแบบไม่ได้เตรียมข้อมูลนะครับ อย่างที่บอก ข้อมูลไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับ ตะกอนกรวดหิน ตะกอนกรวดแม่น้ำปิง จะเรียงตัวตามกระบวนการธรรมชาติ ก็จะเป็นอุโมงค์นี่ครับ เดี๋ยวผมยืดยืดไม้อีกสักหน่อยครับ โอ้ เป็นอุโมงค์ดิน อย่างนี้เลยครับ สวยอยู่ครับ เมื่อกี้เกือบกลับทางเก่าแล้วนะครับ เกือบไม่ได้มาทางนี้นะครับ เดินลงไปได้นิดนึงก็เลย ตัดสินใจใหม่ครับ ลงมาดูทางนี้ดีกว่านะครับ เผื่อจะมีอะไรให้ชมอีกนะครับ อ๋อ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอยู่นะครับ มาลงทางออกที่เขาให้ออกนะครับ ก็ ถือว่าเป็น อะไรที่แปลกตาดีเลยทีเดียวครับ ถ้าตัดสินใจไปทางเมื่อกี้ก็ อาจจะต้องจบคลิปสั้นนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เห็นช่วงทางเดินออกช่วงนี้นะครับ พอดีตัดสินใจใหม่ว่าเดินย้อนกลับมาดีกว่านะครับ เผื่อมีอะไรให้ ชมเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยเดิน มาทาง ที่เขาเขียน ไว้ว่าทางออกให้นะครับ จริงๆเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วนะครับ ก็บอกว่าลงทางเดิมก็ได้นะครับ ไปทางเดิมก็ได้ แต่ก็กลัวพลาดครับ ผมก็เลยย้อนกลับมาดีกว่า กลัวพลาดบรรยากาศ ก็จะเก็บกลายเป็นเก็บไม่ครบนะครับ ก็เลยไม่อยากพลาดบรรยากาศก็เลยเดินมาทางนี้ดีกว่าครับ โอ้ช่องนี้เหมือนฝนตกแล้วน้ำขังครับ แฉะเลย แฉะอยู่ ลงจากเขามาขึ้นดอยครับ <laughs> แต่ช่วงนี้ก็คงต้องทำธุระให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะลองไป กางเต็นท์แถว ทาง จังหวัดน่านดูนะครับ ไม่รู้จะมีเวลาพอไหมนะครับ ถ้ามีเวลาพอผมก็จะไปที่ จังหวัดน่านนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะไป กางเต็นท์ได้จุดไหนมั่งนะครับ เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันครับ ถ้าเสร็จธุระก็ไม่รู้ว่ากี่วันจะเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ ญาติๆเริ่มมารวมตัวกันแล้วครับ เส้นทางรอบนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายเส้นทางให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็อย่างที่บอกครับผมไม่ได้ เตรียมตัวมานะครับ ข้อมูลก็ไม่ได้หานะครับ <laughs> ในเมื่อมาแล้วอะไรใกล้ก็ เลยมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ จุดไหนใกล้ผมก็จะแวะจุดนั้นให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปต่อที่จังหวัดพะเยานะครับ ไปทำธุระที่อำเภอแม่ใจนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร น่าสนใจผมจะถ่ายให้ชมต่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศลานกางเต็นท์นะครับ จุดนี้ก็มีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเดินรอบๆดูนะครับ แต่วันนี้ผมยังไม่ได้มากางเต็นท์นะครับ เพราะว่าผมมีธุระต่อนะครับ พรุ่งนี้เช้าต้องรีบ ไปที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ จุดนี้ก็เป็นบริเวณลานกางเต็นท์นะครับ อ่างเก็บน้ำโป่ง โป่งจ้อเลยครับ <laughs> รู้สึกจะตกภาษาไทยแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุด ลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวลองเดินลงไปดูครับ จุดชมวิวลานกลางเต็นท์ นี่นะครับ จุดนี้ก็น่าจะกางได้นะครับ ผมไม่ยังไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มากางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสมาครั้งหน้าก่อนนะครับ รอบนี้มาแบบ <laughs> มาธุระครับ ต้องมีธุระไปต่อนะครับ แค่แวะมา บริเวณลานกลางเต็นท์ก็ประมาณนี้ครับ แต่ แต่วันนี้เงียบมากครับไม่มีเต็นท์สักหลังเลย เหมือนมีนกลงอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไป นี่นะครับบรรยากาศ ของจุดลานกลางเต็นท์ จุดลานกลางเต็นท์ก็น่าพักอยู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้มาค่อย จะมาพักนะครับ มาแบบไม่รีบเรื่องธุระนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ผมก็ ขอลาเพื่อนๆไปกับบรรยากาศตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ